ข่าวดีรับปีใหม่ แม่เต่ามะเฟืองขึ้นวางไข่เป็นรังแรกของปี 2568 ที่ชายหาดเกาะพระทอง อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา เจ้าหน้าที่ขุดหลุมนับได้ 127 ฟอง ย้ายไข่ดี 82 ฟอง ไปฟักในพื้นที่ปลอดภัยที่หาดคึกคัก ซึ่งเป็นหาดที่แม่เต่ามะเฟืองเคยขึ้นวางไข่ รออีก 55-60 วัน ลูกเต่าจะฟักจากไข่ ปล่อยสู่ทะเลต่อไป สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 6 ได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเกาะพระทองว่า พบร่องรอยการขึ้นวางไข่ของเต่าทะเล บริเวณชายหาดทุ่งดาบ หมู่ที่ 1 ตำบลเกาะพระทอง อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา เมื่อวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบ พบร่องรอยเต่าทะเลที่บริเวณชายหาด วัดความกว้างภายคู่หน้าได้ 165 เซนติเมตร ขนาดอกกว้าง 78 เซนติเมตร และทำการขุดหาไข่ จนพบที่ระดับความลึก 65 เซนติเมตร นับไข่ได้ทั้งหมด 127 ฟอง เป็นไข่ดี 82 ฟอง ไข่ลม 44 ฟอง และแตกในหลุม 1 ฟอง โดยตำแหน่งที่แม่เต่าวางไข่นั้น อยู่ในแนวน้ำทะเลท่วมถึง และมีต้นไม้อยู่ใกล้ ซึ่งจะส่งผลต่อหลุมฟักไข่ ประกอบกับพื้นที่ดังกล่าวอยู่ห่างไกล รถยนต์ไม่สามารถเข้าถึงได้ จะเป็นอุปสรรคต่อการเฝ้าระวังและการจัดเก็บข้อมูลด้านวิชาการ จึงย้ายไข่เต่าไปฟักและเฝ้าดูแลที่บริเวณชายหาดคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่แม่เต่ามะเฟืองเคยขึ้นวางไข่ พร้อมจัดทำคอกชั่วคราว เพื่อป้องกันภัยคุกคามตามธรรมชาติ และคาดว่าจะใช้เวลาในการฟักเป็นตัวประมาณ 55-60 วัน